สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับอาสาพาเพลินนะครับ วันนี้ผมมีโซล่าเซลล์มาแนะนำนะครับ แผงแยกคล้ายๆกับโซล่าเซลล์ที่เขาใช้กันตามบ้านนะครับโหมดมาให้ มีโหมด auto on off แล้วก็เป็นพวก หรี่แสงนะครับ การทำงานถ้าใช้โหมด auto นะครับ เราก็ไปกดตรง อันนี้เลย กด auto นะครับ จะมีแสงกระพริบแสดงว่าเรา ส่งสัญญาณมาแล้วว่าให้มันทำงาน auto โหมด auto นี้ก็จะทำงานแบบว่าถ้า เจ้าโซลาร์เซลล์นะครับ มันทึบแสงไม่ได้รับแสงมันก็จะสว่าง เดี๋ยวคอยดูนะ เห็นไหมครับ อันนี้คือโหมด auto นะครับ โหมด auto ก็คือถ้าแสงไม่โดนโซลาร์เซลล์หรือว่า กลางคืนนั่นเองมันก็จะติดอัตโนมัติอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันโดนแสง มันก็จะดับ อันนี้คือหลักการของโหมด auto นะครับ กลางวันแต่ว่าให้มันมีแสง เหมือนในโรงรถอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าโซลาร์เซลล์ เรายังรับแสงอยู่ แต่ว่าเราอยากให้ไฟมันติดเราก็กดแค่โหมดธรรมดาเป็น on ธรรมดากดไปเลย มันก็จะติดครับ เห็นไหมถึงแสงโซลาร์เซลล์มันจะ ไม่ทึบไม่มืดแต่ว่าแสงมันก็ยังเปิดปกตินะครับ อันนี้เป็นโหมดธรรมดา แล้วก็ไม่อยากใช้แล้วก็ กด off ไปเลยนะครับ อันนี้หรือว่าเราจะถอด แบบนี้ก็ได้ครับ ถอดจากตัวโซลาร์เซลล์มาเฉพาะตัวไฟนะครับ เราก็สามารถเปิดได้ไปใช้ส่องสว่างได้ เราก็แค่กด on นะครับ อย่างนี้เลย มันก็มีแบตเตอรี่ ที่เราชาร์จไว้นะครับ แล้วก็ถ้าหมดเราก็แค่ไปเสียบ ก็หลักๆก็มีแค่นี้นะครับ เจ้าโซลาร์เซลล์อย่างนี้ ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ 159 บาท ถือว่าคุ้มมากนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งแล้วก็ทดลองการใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูกันตอนกลางคืนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดรีโมท auto เลยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อย อันนี้ก็แสงก็น่าจะไม่มีแล้ว ถ้ากด auto เดี๋ยวมันก็จะติดเลยนะครับ ก็ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูตอนกลางคืนอีกทีนะครับ ว่าไฟมันจะสว่างมากแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ไม่มีแสงแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูตอนกลางคืนนะว่าสว่างแค่ไหน ก็ถือว่าสว่างพอสมควรนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็สินค้าอันไหนที่เราจะมารีวิว ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกทีนะครับผมครับ